ไม่อยากเห็นสตอรี่เพื่อนบางคนใน Facebook เราสามารถปิดได้นะครับ ให้ใช้วิธีการปิดแบบนี้เลย ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่ Facebook จากตัวอย่างนะครับจะมาปิดสตอรี่เพื่อนคนนี้แล้วกันเนาะวิธีการนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดจิ้มค้างไว้นะครับไปที่สตอรี่ของเพื่อนที่เราต้องการจะปิดนะครับ จากนั้นให้มาเลือกเมนูปิดการแจ้งเตือนสตอรี่ของเพื่อนคนนี้ให้กดไปตรงนี้เลย จากนั้นนะครับมันก็จะบอกเรานะว่า ถ้าเกิดเราใช้วิธีนี้ปิด หลังจากนี้นะครับเมื่อเพื่อนที่เราปิดไปลงสตอรี่นะครับเราก็จะไม่เห็นสตอรี่ของเพื่อนในส่วนของสตอรี่หน้าฟีดเรานะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะปิดนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมาปิดตรงนี้อีกหนึ่งที่ โอเคครับ แค่นี้นะครับก็จะเป็นการปิดสตอรี่ของเพื่อนบางคนแล้วนะครับ ในอนาคตนะครับถ้าเพื่อนคนนั้นลงสตอรี่ Facebook นะครับเราก็จะไม่เห็นสตอรี่ของเขานะครับในส่วนของหน้าฟีดสตอรี่เราเนาะเพื่อนๆนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปปิดได้เลย และในกรณีที่เพื่อนๆนะครับอยากจะกลับมาเห็นสตอรี่ของเพื่อนคนนั้นเหมือนเดิม ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าเรานะครับจะต้องไปเปิดการตั้งค่าตามนี้ก่อนนะครับ ให้เข้ามาที่หน้า Facebook เนาะจากนั้นให้กดไปที่ขีด3ขีด ในหน้านี้ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ต่อไปให้กดเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นกดการตั้งค่านะครับ ในหน้าของการตั้งค่านะครับ ให้เราเลื่อนลงมา และมาเข้าที่เมนูสตอรี่เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปเลย ต่อไปให้มาเลือกเมนูสตอรี่ที่คุณปิดการแจ้งเตือนไว้ ให้กดเข้าไปที่ตรงนี้เลย เราก็จะเห็นรายชื่อเพื่อนใน Facebook ที่เราได้ปิดการมองเห็นของสตอรี่ไปนะครับ เวลาที่เรานะครับอยากจะกลับไปเปิดการมองเห็นสตอรี่ของเพื่อนนะครับ ก็ให้เข้ามาที่หน้านี้ จากนั้นมากดเมนูเปิดการแจ้งเตือนทางด้านหลังของรายชื่อเพื่อนที่เราต้องการจะเปิดเลย โอเคครับ และนี่ก็คือวิธีการกลับมาเปิดการแสดงผลของสตอรี่เพื่อนที่เราได้ปิดไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ